สวัสดีครับ วันนี้พบกับ P9 Games นะครับ กับการลง Sara Solo นะครับ กับสาย Mix นะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ผมก็เตรียม ของแบบ over ไปเลยนะครับ ยาตั้ง 50 ขวด blue อะไรเงี้ย เตรียมพร้อมทุกอย่างครับ แม้แต่ใบเกิดเนี่ย ลองทดสอบดูครับ เพราะก็ยังไม่เคยทดสอบลง ว่าจะผ่านได้ไหม แต่ดูจาก skill น่าจะผ่านง่ายๆครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะครับ รับ quest ก่อน นะครับ รับแล้วครับ สร้างรอยแยก เข้าสู่แล้วครับ มาดูสิครับว่าจะผ่านไหมครับ โซโล่สาย Mix นะครับ เรามาทดสอบดูกันเลยครับ ครับเดินตามลูกศรนะครับ ครับ มีแค่อันนี้ครับ skill หมู่เลเวล 5 กับ อะไรเนี่ย ครับ เรามาดูกัน ของแบบนี้มันต้องโซโล่ได้อยู่แล้วครับ ในความคิดของผมนะครับ เรามาทดสอบกันเลยครับ โอ้ ถือปืนผิดครับ ถือปืนผิด โอ้ ไม่ได้ถือแกนลิงครับ เกือบตายครับผม ไม่เป็นไรครับ ผมจะ ไม่ใช้ยาครับ จะผ่านโดยไม่ใช้ยาครับ ซีว่าจะเป็นยังไง มันเป็นการทดสอบครับ มันต้องสดหน่อยครับ เราจะกินอาหารเนี่ยครับ ที่ตกเนี่ยครับ เพราะว่าจะเพิ่มเลือดเพิ่มมานาอยู่แล้วครับ เป็นการทดสอบครับ เรามาดูกันครับ ว่า skill ไหนจะ work ครับ อันนี้แค่เลเวล 1 นะครับ ดูสิครับ ถ้าตายแล้วมีเฮแน่นอนครับ อ๋อ ต้องหาจังหวะดีๆครับ ถ้าไม่โดนนี่ ทหารนี่หลุดมาเพียบเลยครับ เป็นการทดสอบครับ ผมก็อยากรู้จะเป็นยังไงครับ โหผม ลืมใช้เหรียญครับ แล้วเมจหายไปเยอะเลยครับ เราก็จะเพิ่มเลือดด้วยของที่ตกนี่แหละครับ ที่ผมเงียบไปนี่ผมก็แค่ระแวงนะครับ ว่าจะผ่านแบบ ได้สบายไหมครับ มันเป็นการทดสอบครับ ต้องมีทางลำบากครับ มันถึงจะตื่นเต้น นะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้ใช้ยาปั๊มนะครับ ใช้ของในดันซาร่าอย่างเดียวครับ ที่ผมคอยกินอาหารนะครับ น้ำหนักมันเกินด้วยครับ แล้วก็เพิ่มเลือดเพิ่มมานาในตัวด้วยครับ อ้าว มีตัวไหนหลุด เคลียร์ไม่หมดครับ ขอเวลาเดินหาสักครู่ครับ อันนี้ก็จะเพิ่มเด็กกับเพิ่ม AG นะครับ แล้วก็มันจะเพิ่มความแรงครับ เหตุผลที่ต้องมาโซโล่นะครับ เพราะว่าผมหาตี้ไม่ค่อยได้ครับ ก็เลยเป็นการทดสอบ โดยการเดินมาทดสอบดูครับ แล้วก็จะทดสอบแบบว่าใช้ของให้น้อยที่สุดครับ สำหรับคนที่ไม่มีของนะครับว่า มันก็สามารถมากันได้ครับ แต่ว่าต้องเดินเป็นสเต็ปนิดนึงอะไรเงี้ยครับ แต่ของก็เตรียมมาหมดแล้วครับ จุดนี้จะจุดอันตรายมากครับ จะเจอม้าป่าสีน้ำตาลครับ ต้องค่อยๆเดินครับ เพราะว่ามันวิ่งมาไวครับ เราอาจจะพลาดกันได้ครับ นี่ครับ ที่ผมเดินต้องระมัดระวังครับ จุดนี้จะเป็นจุดอันตรายที่สุดครับ ครับมานาก็จะหมดแล้วก็คอยกินยาครับ คอยกินอาหารนะครับ กินไปเถอะนะครับ ของฟรีครับ เพิ่มมานาได้ครับ ตอนเจอบอสเนี่ยครับ จะตื่นเต้นน่าดูครับ อ๋อ ผมไม่ได้กินยาเขียว ความจริงเนี่ยครับ สามารถกินยาแดงได้นะครับ เพิ่ม SPD ได้ครับ ยาเขียวแล้วกินยาแดงได้นะครับ จะเพิ่มได้มากกว่าเห็นไหมครับ ถ้าใส่ AB เข้าไปก็จะ 193 พอดีครับ งั้นผมใส่ให้ดูครับ เดี๋ยว จะไม่เห็นครับ เห็นไหมครับ ตอนแรกอะเอาไว้ใช้ตรงบอสครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เพื่อนๆจะได้เห็นครับ ว่ามันสามารถ เพิ่มได้ครับ แล้วก็ นะครับ เห็นไหมครับ โอ้ ครับยิงไวมากครับ แต่ถ้าจะเป็นปืนคู่ก็จะยิงเบิ้ลแล้วก็ยิงเร็วครับ193เหมือนกันครับความเร็วของ ASPD ครับ น้ำหมดครับ ปั๊มอย่างเดียวครับ มีเท่าไหร่เราใช้หมดครับ ไม่กักครับ อันนี้ปืนคู่นะครับไม่มี skill จะลองยิงดูครับ เห็นไหมครับ ถือว่าเร็วนะครับค่อยๆเก็บครับ เรามีระยะยิงครับยิงไว monster ไม่ถึงตัวครับ อีกส่วนนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งชุดครับ ลากมารวมกันครับ เก็บทีเดียวครับ พยายามให้มันเดินมาเป็นเส้นเดียวกันครับ ค่อยๆเล่นครับผมใจเย็นครับ เพราะว่าลงมาครั้งแรกเหมือนกันครับผมก็ไม่รู้ว่า ต้องประมาณไหนครับ ก็เลยต้องค่อยๆเดิน หมายถึงตัวละครนี้นะครับลงมาครั้งแรกครับยังไม่รู้ว่าจะทำยังไง skill ยังไงครับ ก็ต้องระมัดระวังกันหน่อยครับ สายฟรีก็อย่างนี้นะครับ จะเล่นยังไงให้ประหยัดที่สุดก็เนี่ยครับ ค่อยๆเดินค่อยๆเก็บ ค่อยๆเก็บทีละจุดทีละจุดครับ เดี๋ยวไม่โดนนี่ครับ ถ้าเหลือ 2-3 ตัวเนี่ยผมว่าใช้ปืนคู่น่าจะไวกว่า วันนี้ผมกำลังเก็บมานาครับเพื่อจะไปเจอกับบอสครับพอผ่านจุดนี้ก็จะไปเจอบอสแล้วครับ มานาก็จะเต็มครับตอนนี้ผมยังไม่ได้ใช้ยาที่เตรียมมาเลยนะครับ ถ้า3ตัวเนี่ยครับ ก็ฆ่าแบบนี้ไวกว่าครับ เป็นการลงซาร่าแบบ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปจริงๆครับ อันนี้เพื่อนๆหาตีไม่ได้ครับ อันนี้ก็ผมก็ลงให้ดูแต่อันนี้เป็นสายมิกนะครับ อันนี้ก็เตรียมพร้อมนะครับ ผมเตรียมเลือดเตรียมอะไรให้เรียบร้อยครับ ของผมไม่มีอะไรมากครับมีแต่ของฟรีจาก ต้นเกมกับกิจกรรมรายวันครับ ดูนะครับปืนพร้อมใจพร้อมครับเตรียมปืนให้พร้อมครับ เพราะว่าหลังจากคุยตรงนี้ monster จะออกมาเป็นหมู่นะครับ ควรหลีกเลี่ยงให้ยืนประมาณตรงจุดนี้นะครับแล้วก็ค่อยคุยครับไม่งั้นเราจะโดน monster ล้อมเรา นะครับ ไม่งั้นถึงกับตายครับถ้าโดนตีทีนึงมันจะกระตุกมากครับ แล้วเราก็จะอ่านไม่รอดครับ ครับเจอบอสแล้วครับเดี๋ยวผมจะใช้ปืนคู่ยิงก่อนนะครับว่าเป็นยังไง ไม่น่า work ครับ หมดไว้ไป40ขวดครับผม <laughs> กะไม่ได้ใช้นะครับไม่เป็นไรครับ อันนี้ก็คือ โซโล่ให้ดูครับว่า ถ้ามาคนเดียวตอนนี้คือยังลำบากอยู่ครับ ควรมาเป็นตี้ไปก่อนครับ มาได้ครับ เตรียมไว้ไปเลยครับอย่างน้อยก็50ขวด บูก็ผมหมดไป3ขวดนะครับเนี่ยครับเตรียมอย่างละ50ไอ้นี่บู20ไว้สัก50 60ก็ได้ครับพกมาครับ นี่เป็นการทดสอบครับก็เลยเล่นให้เพื่อนๆดูครับ แค่เลเวล101เองครับมันก็เลยอาจจะ damage อาจจะน้อยเพราะว่าตั้งแต่ เลเวล99มาเนี่ย อัพมา2เลเวลผมยังไม่ได้ลงเลยครับเพราะว่าผมยังไม่รู้ว่ายังคำนวณไม่เสร็จครับว่าจะลงอะไรก่อนก็เลยต้องกักไว้ก่อนครับก็เลยเหมือนแบบ เลเวล99มา โซโล่ที่นี่ครับ ครับผมก็ ช่วงกิจกรรมก็ได้ EP เยอะหน่อยครับ ผม รับของ นะครับดูนะครับ EP จะได้เท่าไหร่ดูตรงนี้เลยครับ เกือบ2ล้านครับผม ได้เกือบ2ล้าน ลงครั้งแรกครับ คุ้มกับยาครับยาได้เสียไปครับ ที่ผมเลือก ขวดเล็กนี่คือน้ำหนักมันเบาครับ ไอ้ที่เป็นแท่งเนี่ยมันคือได้มาฟรีครับ มีเกือบ200ขวดนะครับก็เลยเอามาลองใช้ดูครับยังไงก็ของฟรีครับ ของกิจกรรมจากในเกมครับแล้วอย่าลืมนะครับว่า สามารถกดยาแดงได้นะครับ Rebellion นะครับเพื่อเพิ่ม APD นะครับ เพราะว่าผมแทบจะใช้ไอเทมให้น้อยที่สุดนะครับว่ามันผ่านได้ไหมถ้าเกิดใช้ AB มันก็จะทำให้ ยิงเร็วขึ้นอะไรเนี่ยครับ เป็นการทดสอบแบบสนุกๆครับถ้า ชอบก็กดไลค์ติดตามได้นะครับอาจจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ดูครับอาจจะไม่เก่งอย่างคนอื่นนะครับทุนน้อยก็เล่นให้ดูแบบนี้นะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ